เป็นยังไงครับมั่ว
คนคนเหนือให้เขาดูเลย
อาการฝนตกครั้งแรกอิสราเอล
มันอยู่แก่คนเหยียบเอฟ
จากคน ห่างไกลฝนมาหลายวันหลายเดือนหลายปี ดีอยู่ครับดีอยู่
สวัสดีครับ ผมบ่าวโนนแก้วครับผม วันนี้เฮ็ดงาน ฝนตกครับพี่น้อง ฝนครับฟ้า ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับ ปกแป๊กปกแป๊กอยู่ครับ วันนี้มามัดกิ่งแอปเปิลครับ แอปเปิลบ่เก็บมื้อนี้ครับมัดกิ่งแอปเปิลครับเบิ่งดูครับพี่น้อง ฝนฝน ปุกปิกปุกปิกอยู่ครับฝนตกครับฝนตกพี่น้องเอ้ย งานงานมื้อนี้ครับ ฝนตกแดดออกครับ มีแดดอยู่แต่ฝนตกครับเห็นบ่พี่น้องเห็นเม็ดฝนบ่ปุกเปิกปุกปิกอยู่ ครับเปียกเบิดแล้วรถต้น ต้นแอปเปิลเปียกเบิดเลยครับ มามัดกิ่งฝนตกครับ เข้าหน้าฝนแล้วครับพี่น้อง เย็นแล้วบัดนี้ฝนก็ตกหนาวก็หนาวครับ ครับ ฝนตกแดดออก บรรยากาศครับ ลมครับ อีหนาวหนาว มามัดกิ่งครับ มัดกิ่งแบบคลิปที่บ่าวโนนแก้ว เฮ็ดก่อนนั่นแหละครับคลิปที่ผ่านมานะครับผม แต่ตอนนี้ก็ บางมือก็ไปขับรถลักแอปเปิลบางมือก็ได้มาครับ นะครับ ทำงานกลางสายฝนครับ ใครอยู่ครับอังกาลาอังกาลามีฮ่ม ให้นั่งครับ บ่นั้นก็เปียกครับผม ทางนี้ก็บ่ค่อยมีขี้ฟ้าเด้พี่น้องทางนี้แก้งหมอกอยู่เด้ทางนี้ก็แดด นี่ไหมครับนี่ มืดมากนี่ ส่ำนี้แหละตกแหมพี่น้อง รถไถเปียกเบิดแล้วครับ นี่ครับเสียกที่เฮามัด เสียกที่มัดกิ่งครับผมน้ำย่อยโปกๆพี่น้องเอ้ย ตกแห้งบ่แห้ง เสียกมัดงาครับ เสียกตัวสีดำที่ว่ามัดงากองลงครับ เบิ่งทีมงานกันนะทีมงานอยู่ในรถครับ จั่งใดหน่อยนี่ครับรถเฮา กะลาเฮาครับ ฝนตกก็บ่เป็นหยังครับ ฝนตกก็มีฮ่มอยู่ ดินเปียกเลยครับ อื้อ ปลุกมันกันนะ หัว มันทำไรหมวด โอ้เฮ็ดงาน สบายแล้วครับนี่ นอนพร้อม เปียกเบิดเลย ต้นนี่เปิ้น ต้นเปียกแล้วครับเนาะ ต้นบ่แห้งก็เฮ็ดบ่ได้แล้วบาดนี้มันเปียกแล้วครับ ครับโน้มลงประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ตายครับนี่ ต้นหนึ่งครับ นี่ครับผมนี่โน้มลงจังซี่แหละครับพี่น้อง คืองานี่เพิ่นก็สิโน้มลงเลยครับนี่บ่ให้เอาขึ้นเด้อครับ ปกติงามันก็สิต้องตั้งขึ้นครับ ตั้งขึ้นลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็มัดลงไว้ครับ นี่ครับ มัดมัดลงไว้ครับ ให้มัน โค้งลงไว้ครับไว้มันขึ้น นี่ครับ มันจะมีลวดครับนี่ ที่เขาเจ้ามัดเสียกไว้มันจะมีลวดครับ ลวดมัดติดไว้กับเสาครับสองสามเซนครับพี่น้อง พี่ทั้งเครื่องพี่อีกเซนหนึ่ง มัดเวลากวางลงกับกวางใส่ลวดครับ กวางใส่ลวดไว้ ครับทั้งเทิงเหมือนกับมัดได้ครับพี่น้องอยู่ปลายๆ โอ้คืออยู่ปลายๆก็เลยกวางลงครับ ลงคือเก่า นะครับนี่พี่น้องครับ นี่ที่ต้นเพิ่นยังบ่ทันได้โน้มครับ เห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ คือต้นนี้ครับ งามันสิตั้งขึ้นบ่ทันได้โน้ม ฝนตกครับก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดงานเซาซะก่อน ตกว่าหันแห้งเติบอยู่ครับพี่น้อง ดินจนเปียกครับ นี่ครับ รถไถของเฮาครับพี่น้อง กาล่าจะไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่ามีผ้าใบคลุมกันฝนด้วยครับ ยามฝนก็ตกครับ ฝนก็ได้ มารีวิวรถไถก่อนนะพี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งรถไถจะข้าวก่อนนะ รถไถก็บ่มีหลังคาครับ เปิดบลูทูธเลยพี่น้อง นะครับ มายังจะลงครับ ปุ่นเหลียมากแล้วครับปุ่น ต้นก็เปียกแล้วครับ ครับ ซุ่ม ฝนตกใส่แล้วโอ้ยขี้ดินเหนียวแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละครับต้นแอปเปิลน้อยเฮา อ่ะบ่าวโนนแก้วขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเฮา กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ของบ่าวโนนแก้ว สวัสดีครับ